ทำดีดีส่งให้เห็นผล ทำชั่วชั่วก็ดลชั่วให้ ชั่วดีดุจตราตนตีบอกไว้นา ใครชั่วใครดีไซ สืบได้ด้วยกรรม
กฎแห่งกรรมเรื่องที่ห้า ปัญหาชีวิต ครั้งหนึ่ง ข้าพเจ้าต้องประสบกับปัญหาอันใหญ่ยิ่ง มันเป็นปัญหาที่ก่อให้เกิดความลังเลจนไม่อาจตัดสินใจลงไปได้ แม้ว่าจะไม่ใช่ปัญหาที่ลึกซึ้งหรือสลับซับซ้อนจนมองไม่เห็นความจริงเป็นกรณีง่ายๆ ซึ่งเกือบจะไม่ต้องใช้สติปัญญาหรือความรู้ความสามารถอะไรเลย แต่ทว่ามันก่อความกังวลใจอย่างหนักให้ข้าพเจ้าตลอดเวลา ทั้งนี้ก็เพราะ มีบุคคลผู้หนึ่งมาติดต่อขอร้องให้ข้าพเจ้ากระทำสิ่งหนึ่ง ซึ่งเป็นงานอยู่ภายใต้อำนาจหน้าที่ของข้าพเจ้าเอง และ จะสำเร็จได้โดยไม่ยากเย็น ถ้าหากข้าพเจ้าจะตัดสินใจกระทำลงไป บุคคลผู้นั้นพยายามติดต่อขอร้องให้ข้าพเจ้ารับปาก พร้อมด้วยสินบนลาภก้อนใหญ่ ดังที่กล่าวมาแล้ว มันเป็นปัญหาอันยิ่งใหญ่ที่ข้าพเจ้ายังตกลงใจไม่ได้ จึงได้ผัดผ่อนขอเวลาจัดตรึกตรองให้รอบคอบเสียก่อน จึงจะให้คำตอบ จริงอยู่ ถ้าข้าพเจ้ารับปากจัดการลงไปแล้ว การนั้นเป็นความผิดที่กฎหมายไม่อาจทำอะไรข้าพเจ้าได้ถนัดนัก แต่ทว่าข้าพเจ้าจะต้องทำลายศีลธรรม และมนุษยธรรมของตนเองลงอย่างสิ้นเชิง โดยเหตุผลข้อหนึ่ง และอาจจะเป็นเหตุผลข้อนี้ก็ได้ ที่ทำให้เกิดปัญหาในการตัดสินใจของข้าพเจ้า นั่นคือ ตั้งแต่เยาว์ข้าพเจ้าได้รับการอบรมจากคุณพ่อสั่งสอนให้ทำแต่กรรมดี ให้เป็นผู้อยู่ในศีลสัตย์ ท่านกล่าวเสมอว่า ถ้าเราทำแต่ความดี จะทำให้เรามีความสุขใจไปตลอดชาติ ถ้าเช่นนั้น เหตุใดข้าพเจ้าจึงไม่ปฏิเสธการขอร้องนั้นเสีย ข้อนี้ขอสารภาพอย่างเปิดเผยว่า ข้าพเจ้ายังเป็นปุถุชนไม่อาจล่วงพ้นจากความโลภโกรธหลงได้ และโดยเฉพาะเรื่องนี้ ถ้าหากเพียงรับปากตกลงเท่านั้น มันหมายถึงลาภก้อนใหญ่ ซึ่งสามารถเปลี่ยนฐานะของข้าพเจ้าได้อย่างหน้ามือเป็นหลังมือทีเดียว ทั้งข้าพเจ้าเองก็มีฐานะปานกลาง ต้องทำงานเลี้ยงครอบครัว พอทำพอกินไม่อยู่ในฐานะมั่งคั่งร่ำรวย แต่ความพอของมนุษย์ในปัจจุบันนี้เป็นสิ่งหายาก จิตใจของข้าพเจ้ากำลังตกอยู่ในความโลภ มีความอยากได้แรงกล้า อยากได้จำนวนเงินก้อนใหญ่ ซึ่งเชื่อว่าจะไม่สามารถหาได้ในชั่วชีวิตนี้ แต่อีกส่วนหนึ่งของความรู้สึกซึ่งแฝงอยู่ในกมลสันดานนั้น เป็นความรู้สึกที่เกิดความละอายและหวาดกลัวต่อการที่จะกระทำการดังกล่าว ซึ่งเป็นสิ่งเลวและร้าย จะเป็นต้นเหตุย้อมจิตใจไปในทางชั่ว เพราะคนเราได้ทำชั่วเพียงครั้งแรกครั้งเดียว ต่อไปก็เห็นความชั่วเป็นของธรรมดา ฉะนั้นในเมื่อจิตใจของข้าพเจ้าเพียงคนเดียวได้บังเกิดความรู้สึกนึกคิด แตกแยกออกเป็นหลายทาง ในขณะเดียวกันก็มีความปรารถนาอยากได้อะไรอาวรณ์ แต่ก็ไม่กล้าจะตัดสินใจลงไป เพราะเกิดความละอายใจ และประหวั่นพลั่นพรึงต่อความผิดความชั่ว ความรู้สึกต่างๆเหล่านั้น จึงรวมตัวกลายเป็นความทุกข์กังวลใจอย่างหนักของข้าพเจ้า ทำให้จิตใจฟุ้งซ่านไม่อาจสงบลงได้ เป็นความรู้สึกอีกประการหนึ่งที่คนเราเมื่อเกิดความทุกข์หรือความรู้สึกกลัดกลุ้ม ไม่รู้จะตัดสินใจอย่างไรถูก ก็มักจะนึกถึงพระเป็นที่พึ่ง อย่างน้อยก็ไปสนทนากับท่านพอให้จิตใจสงบได้บ้าง ความกลัดกลุ้มจึงผ่อนคลายลง ข้าพเจ้าก็เช่นเดียวกัน ฉะนั้นในตอนเช้าวันต่อมาเป็นวันหยุดงาน เมื่อรับประทานอาหารเรียบร้อยแล้ว ก็ตรงไปที่วัดซึ่งอยู่ไม่ห่างจากบ้านนัก เพื่อไปที่กุฏิท่านมหา พระภิกษุรูปนี้เป็นที่คุ้นเคยกับข้าพเจ้ามานาน เคยไปมาหาสู่ท่านอยู่เสมอ ก่อนจะถึงกุฏิท่านมหา ข้าพเจ้าต้องเดินผ่านลานใหญ่ภายในวัด ทำให้หวนนึกถึงหลายปีก่อนโน้น เมื่องานศพบิดาของข้าพเจ้าซึ่งได้จัดที่วัดนี้ และลานนี้เต็มไปด้วยท่านที่เคารพและเพื่อนฝูงของคุณพ่อ ข้าพเจ้ายังได้ยินแขกที่มาในงานบ่นถึงคุณพ่อว่า น่าเสียดายที่ต้องเสียคนซื่อสัตย์และอารีอารอบไป ท่านเป็นคนซื่อต่อการงานและอารีอารอบต่อเพื่อนบ้าน ข้าพเจ้ายังจำได้ว่า เมื่อชาวบ้านแถบนั้นทราบว่าท่านได้ถึงแก่กรรมลง บางคนถึงกับร้องไห้โฮราวกับญาติสนิทได้ตายจากไป ฉะนั้นบางคนถึงจะไม่ปล่อยโฮก็อดที่จะน้ำตาไหลไม่ได้ เมื่อข้าพเจ้านึกถึงความหลังเช่นนี้แล้ว จิตใจที่กำลังพวักพวนเกิดทุกข์ เพราะความโลภอยากได้ค่อยเบาบางลง เมื่อหวนระลึกถึงความดีของคุณพ่อที่เป็นที่เคารพของผู้อื่น พอถึงกุฏิท่านมหาแล้ว ได้ทราบจากลูกศิษย์ว่าท่านไปลงโบสถ์ทำวัดจึงถือโอกาสนั่งคอย ตั้งใจจะคุยกับท่านมหา ให้สบายใจแล้วกลับบ้าน แต่นั่งคอยก็แล้ว นอนคอยก็แล้ว ท่านก็ยังไม่กลับขึ้นจากโบสถ์ ในขณะที่ข้าพเจ้าจะเคลิ้มครึ่งหลับครึ่งตื่นก็ได้ยินเสียงกุกกักทางเบื้องศีรษะ ในความรู้สึกขณะนั้นข้าพเจ้าว่าท่านมหากลับมาแล้ว จึงเงยหน้าขึ้น ข้าพเจ้าก็ต้องสะดุ้งทั้งตัว เพราะผู้ที่อยู่เบื้องศีรษะของข้าพเจ้านั้นไม่ใช่อื่นไกล คุณพ่อของข้าพเจ้านั่นเอง คุณพ่อ ข้าพเจ้าร้องออกมาอย่างไม่รู้สึกตัว ท่านยิ้มอย่างเอ็นดูพลางกวักมือเรียกข้าพเจ้า ไม่ได้พูดอะไร ลุกขึ้นเดินตามคุณพ่อออกไปอย่างเลื่อนลอย ออกจากกุฏิท่านมหา ผ่านลานวัดอันกว้างใหญ่ ผ่านเข้าไปใกล้โบสถ์ได้ยินเสียงท่านสวดมนต์ แต่ตัวข้าพเจ้ามีความรู้สึกเหมือนต้องมนต์สะกดบังคับให้ติดตามไปอย่างใกล้ชิด ผ่านทุ่งผ่านป่าอย่างเลือนลาง ผ่านหมอกขาวๆที่คล้ายควัน ยิ่งไปไกลก็ยิ่งพบหมอกขาวมากขึ้น เหมือนลอยอยู่บนกลุ่มของเมฆขาว อากาศเยือกเย็นมีแสงสว่างสลัวสลัว ข้าพเจ้าได้ยินเสียงคุณพ่อพูดว่า ลูกรัก เจ้าลืมคำสั่งสอนของพ่อแล้วหรือ ในความรู้สึกขณะนั้นข้าพเจ้าตอบคุณพ่ออยู่ในลำคอว่า ผมไม่เคยลืมเลยครับคุณพ่อ แต่ทำไมเจ้าไม่ถือให้มั่นคง เสียงท่านพูดต่อไป ผมยังไม่เคยทำความเสียหายเลยครับคุณพ่อ คุณพ่อถอนหายใจ แต่เจ้ากำลังจะตัดสินใจเดินทางผิด ด้วยเห็นแก่ลาภอามิตร เจ้ากำลังทำผิดศีลธรรมทำให้คนอื่นเดือดร้อน ท่านพูดหน้าเศร้าๆข้าพเจ้าจึงตอบว่า ผมยังไม่ได้ตัดสินใจลงไปเลยครับ คุณพ่อท่านยิ้มอย่างฝืนๆแล้วก็พูดว่า พ่อรู้ดีแต่มันยังไม่สายนักหรอก อยากให้เจ้าหูตาสว่างให้เจ้าเห็นเหตุการณ์เพื่อขัดเกลาจิตใจของเจ้า พ่อจึงเรียกเจ้ามา อยากจะบอกกับเจ้าว่าเวลาเป็นคนอยู่ในโลกมนุษย์นี้มันสั้นมาก เมื่อพ้นจากโลกมนุษย์แล้ว มันเป็นเวลาที่ยาวนานอย่างเทียบกันไม่ได้เลย พ่อจะยกตัวอย่างให้ฟัง เมื่ออยู่ในเมืองมนุษย์นั้น เหมือนกับว่าเจ้าเพียงแต่แสดงละครเพียงฉากเดียว และการแสดงละครนี้เจ้าแสดงในเวลาอันสั้นมาก การแสดงละครชีวิตเพียงระยะสั้นๆนี้ ถ้าเราแสดงดีความดีก็ติดตัวเราไปตลอด ถ้าแสดงชั่วเราก็ได้รับกรรมชั่วไปตลอดจนกว่าจะสิ้นกรรม พูดง่ายๆก็คือเมื่อเป็นมนุษย์อยู่นั้น ทุกคนมีสิทธิ์จะสร้างความดีและความชั่วได้เหมือนกันหมด การสร้างความดีหรือความชั่วนี้ มีเพียงในโลกมนุษย์เท่านั้น ในโลกอื่นไม่มี มีแต่กรรมดีและกรรมชั่วที่สร้างไว้ในโลกมนุษย์เท่านั้นที่ตามสนอง ข้าพเจ้านิ่งฟังอย่างเข้าใจตลอด ทั้งที่รู้สึกตัวว่าเราเบาและลอยไปที่ใดก็ไม่ทราบ ที่สุดคุณพ่อก็ยิ้มอย่างพึงพอใจ แล้วพยักหน้ามายังข้าพเจ้าบอกว่า มาเถอะ พ่อจะให้เจ้าได้ยินได้ฟังเสียงสำหรับผู้ที่รับเวรสถานเบา ทันใดนั้น คุณพ่อก็หันมากดบ่าข้าพเจ้าไว้ ตัวข้าพเจ้ารู้สึกตกลงจากที่สูงลอยละลิ้วลงมา ได้ผ่านเมฆขาวมากบ้างน้อยบ้าง แต่ก็ค่อยหมดแสงสว่างไปทุกที จนกระทั่งมืดมิดลง ข้าพเจ้าสุดจะทนสงสัยจึงได้ร้องถามคุณพ่อ คุณพ่อครับ คุณพ่อจะพาผมไปไหนอ่ะ พ่อก็บอกเจ้าไม่ได้เหมือนกันว่าพ่อจะพาเจ้าไปไหน พ่อจะเปรียบให้ฟังว่า พ่อกำลังพาเจ้าไปสู่ใจกลางของโลก เปรียบก็เหมือนว่าเราอยู่บนพื้นโลกแล้ว ขุดลงไป ขุดลงไป สู่ศูนย์กลางของโลกนั่นแหละ ความจริงข้าพเจ้าไม่มีความสบายเลยที่ต้องต่อสู้กับความมืด รู้สึกไม่มีความสุข แต่ก็ยังอุ่นใจที่ผู้พาข้าพเจ้าไปไม่ใช่คนอื่น ท่านเป็นบิดาบังเกิดเกล้าที่เคยให้ความเมตตากรุณาแก่ลูกๆ เคยช่วยเหลือเพื่อนบ้าน เป็นร่มโพซึ่งให้ความร่มเย็นแก่ลูกๆ และเวลานี้ดูท่านไม่ผิดแปลกไปกว่าเมื่อยังมีชีวิตอยู่ ฉะนั้นข้าพเจ้าไม่สู้จะหวาดกลัวนัก ยิ่งดิ่งลงลึกก็ยิ่งมืดทุกที จนกระทั่งเหมือนกับว่า เอาผ้าดำมาผูกตาไว้สักร้อยชั้น ต่อมารู้สึกค่อยๆช้าลงจนหยุด เสียงคุณพ่อพูดว่า นี่แหละลูก สำหรับลงโทษสถานเบาเจ้าจงฟังดูนะ ข้าพเจ้าได้ยินเสียงเหมือนคนกำลังถูกขังเดี่ยวกำลังคุ้มครั่ง บางทีก็ร้องโวยวาย บางครั้งก็ร้องโหยหวน เยือกเย็น มันเป็นกระแสเสียงที่ผู้กำลังตกอยู่ในความทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัส ข้าพเจ้าเริ่มหวาดกลัวต่อเสียงอันมีกังวานเยือกเย็นเข้าจับหัวใจ ขนลุกไปทั้งตัว ขณะนั้นเกือบไม่มีความรู้สึกเป็นอย่างอื่น มีแต่ความหวาดกลัวเข้าสิงใจประการเดียว ข้าพเจ้านั้นได้เกาะคุณพ่อไว้แน่น ท่านก็เอามือตบบ่าเพื่อปลอบโยนข้าพเจ้าแล้วก็มีเสียงดังขึ้นมาอีก โอ้ย นี่ไม่รู้กี่เดือนกี่ปีแล้ว แสงสว่างเท่ารูเข็มก็ไม่เคยเห็น โอ้ย นี่ต้องทนทุกข์ทรมานอย่างนี้อีกสักเท่าใด ไม่ไหวแล้ว ขอให้ข้าไปเถอะ ข้าเข็ดแล้ว ข้าเข็ดแล้ว โอ้ย ขอแสงสว่างข้าหน่อย แสงสว่าง แสงสว่าง ข้าพเจ้าทนฟังต่อไปอีกไม่ไหว หัวใจเกือบจะหยุดเพราะความกลัว จึงบอกคุณพ่อว่า คุณพ่อครับ ขอให้ผมกลับเถอะ ผมจะไม่ทำกรรมใดๆให้เดือดร้อนเบียดเบียนคนอื่นเป็นอันขาด ลูกของพ่อยังไม่เคยทำกรรมชั่วใดๆมาก่อน และขอปฏิญญาณว่าจะไม่ก่อกรรมชั่วเป็นอันขาด สาธุ พ่อยินดีมาก เป็นกุศลของพ่อ และของลูกเอง มาเรากลับกันเถอะ ทันใดนั้นร่างของเราก็พุ่งขึ้นทันที พุ่งขึ้นอย่างรวดเร็ว ความมืดค่อยๆจางลง มีแสงสว่างมากขึ้นจนเห็นหมอกจางๆแล้วสว่างขึ้น บัดเดี๋ยวเราจะรู้สึกว่าเราได้ขึ้นมาบนโลกแล้ว ข้าพเจ้ารู้สึกยินดีมากที่ได้ขึ้นมาบนพื้นโลกอีกครั้งหนึ่ง เหมือนขึ้นจากนรกมาสู่สวรรค์ เอาละลูกของพ่อ ต่อไปเจ้าจงสร้างแต่ความดีเถอะ พ่อลาแล้ว สังเกตเห็นท่านน้ำตาไหลซึม ข้าพเจ้ามีความรู้สึกอาลัยคุณพ่อมาก หันมาก็เข้าไปกอดเท้า แต่ฉับพลันนั้น ภาพของท่านก็เลือนรางจากไปทันที ข้าพเจ้าแสนอาลัยท่าน ทันใดนั้น ข้าพเจ้ามองเห็นลานวัดอันกว้างใหญ่ เห็นท่านมหากำลังเดินขึ้นกุฏิ และยังเห็นพระอีกหลายองค์กำลังออกจากโบสถ์และแยกย้ายกันขึ้นกุฏิ พอรู้สึกตัวลืมตาขึ้น ก็รู้ว่าหลับอยู่บนกุฏิท่านมหานั่นเอง ท่านกำลังเปลื้องจีวร ท่านถามข้าพเจ้าว่า มานานแล้วหรือ ข้าพเจ้าลุกขึ้นนมัสการท่าน แล้วเรียนว่า มานานแล้ว หลับไปตื่นหนึ่ง ท่านบอกว่าวันนี้มีสวดปาฏิโมกข์จึงลงโบสถ์ช้าหน่อย ข้าพเจ้ายังตื่นเต้นต่อเหตุการณ์ที่ผ่านมาใหม่ๆ ข้าพเจ้าสนทนากับท่านเพียงเล็กน้อย แล้วก็นมัสการลาท่านกลับ อย่างไรก็ตาม ตอนกลับบ้านนั้นจิตใจข้าพเจ้าแจ่มใส สิ้นทุกข์ สิ้นกังวล และเก็บความสว่างเป็นตัวของตัวเองอีกครั้งหนึ่ง จะด้วยเหตุผลกลใดก็แล้วแต่ ข้าพเจ้ามีความเชื่อมั่นว่า วิญญาณอันบริสุทธิ์ของคุณพ่อ ได้มีส่วนดลบันดาลให้ข้าพเจ้าไปประสบเหตุการณ์ดังกล่าวแล้ว และใคร่จะเรียนให้ท่านทราบว่า ข้าพเจ้าได้ปฏิเสธการขอร้องของบุคคลนั้นไปอย่างเด็ดขาดแล้ว